เงินหายอ่ะ เพิ่งแลกกับพี่พีทเลยอ่ะ
ฝากไว้คุณพีทเปล่า
ไม่ได้ฝาก เสียใจ
คุณใส่กระเป๋าไปไหน
ตังหายทุกคนไม่รู้
ฝากคุณเก่ง
ตัดภาพมาที่คลิปก่อนหน้าที่จะรู้ตัวว่าเงินหาย
น่ารักเนอะ
เออ
เป็นปลาก็น่ารัก
เดี๋ยวส่งรูปให้นะคุณผม
ได้
รูปกระเป๋า
กระเป๋าเดี๋ยวเตรียมตัวทุกคนอ่ะอันนี้อันนี้พาสปอร์ต ใกล้หมดอายุแล้ว แต่สิ่งที่จะหมดอายุจริงๆคือ บัตรประชาชน
มันไม่ไหวแล้ว
จะหมดจริงๆ
เฮ้ย อันนี้
เอ้า เฮ้ย
ไปลูกไป
ถามจริง
อะไรคุณบุ๋ม
เงินสิงคโปร์หายอ่ะ
เอา ในพาสปอร์ต ไปทิ้งไหนหรือเปล่าในกระเป๋าไหนสักอันหรือเปล่า
มันอยู่ในกระเป๋าที่มันเปิดได้นิดนึงอ่ะ
กระเป๋าที่เปิดได้
หมาฉี่ปวดฉี่มากสงสารจัง
กระเป๋าที่เปิดได้นิดนึง
เป็นรูปเป็นรูปเป็นรูปรูปแมวกล้วย คลิปล่าสุดน่ารัก งงว่ะ แล้วเมื่อกี้กระเป๋าสีเขียวหนูไปอออยู่ไม่ตักรอทั้งวัน แป๊บนึงนะ มาถึงก็ง่วนแล้วหมาก็ฉี่ ฉี่แบบไม่ไหวแล้วอ่ะอัน แกหลายพันอยู่นะตกอยู่ที่สิงคโปร์ปะเนี่ย
เออร่วงหายป่ะ
โซเศร้าเลยนะ
มันใส่มาในใบเล็กเหรอ
ใช่หมาปวดฉี่มากทุกคนหมาฉี่ข้างหลังใหญ่เลย ฉันยังคงหาของอะแก ฉันหาของก่อน สักครู่แก
ทั้งขี้ทั้ง
ไม่ไหวหมาปวดมากหมาจะสิ้นแล้ว
แก้ว
หมาแบบ อั้นน่ะเจ้าของไม่ว่าง เจ้าของแล้วคนดูแลไม่ว่างก็คืออันคีใช่มาถึงก็หาของเลย
ไม่มีคุณบุ๋ม
เงินหายอ่ะ เพิ่งแลกกับพี่พีทเลยอ่ะ
ฝากไว้คุณพีทเปล่า
ไม่ได้ฝาก เสียใจ
คุณใส่กระเป๋าไปไหน
ตังหายทุกคนไม่รู้
ค่ะคุณเก่ง ส่งไปแล้ว เออ ให้สะดุ้งไปส่งแล้วพี่วางไว้ตรงหน้ากระจกเห็นปะคุณเก่งออกไปยัง
เหม็นขี้
ดูพี่วางบนหน้ากระจกคุณเก่งเห็นปะ อ๋อออกไปแล้ว บอกไปแล้ว อืม โอเค
ฉันคือเจ้าของ ตัวแทนแห่งการหาของ ตังหาย เดี๋ยวลองหาดีๆอาจจะเจอ
โอ้ยขี้ไม่เป็นที่เป็นทางเลยวันนี้
ในกระเป๋าแดงก็ไม่มีแล้วเนอะหนูค้นออกแล้วเนอะ
เออ
เศร้าอ่ะ
คุณใส่กระเป๋าไหนไว้
ไม่รู้เลย อีกระเป๋าใบเนี้ยตอนนั้นก็ตังหนึ่งพันหนึ่งหายไม่ work ใบเนี้ยไม่ work
มันร่วงมันตื้นแน่เลย
มันใส่ผิดรูดิ ชอบใส่ผิดใส่รูกลางอ่ะ
ใส่ตรงกลางเหรอ
เนี่ย
แล้วบัตรบัตรไอ้นี่มันอยู่ในนั้นปะ บัตรหายไหม
นี่บัตรมันอยู่ในนี้บัตรไม่หายเพราะว่าหนูใส่ไว้กระเป๋าตังค์อเล็กอ่ะอันนี้เก็บเลย
เอาออกหมดแล้วใช่ไหมของ
หมดแล้วโคตรเศร้าอ่ะ เดี๋ยวนี้โอโลเอเว่ไปดีกว่ามันใหญ่ๆหน่อย โคตรเศร้า ซี เอฟ พี พี ได้ไหมไม่ได้ ซี เอฟ พี่จุ๋มก็ไม่ได้ ซี เอฟ พี พี ก็ไม่ได้ ซี เอฟ ใครไม่ได้เลยไม่ให้ ซี เอฟ ใครเลยในชีวิตฉัน แม่ให้ ซี เอฟ ได้เป็นบางอารมณ์บางอารมณ์ก็ไม่ได้